สวัสดีครับ อยู่กับผม xcrosz ครับ กลับมาอีกครั้งกับงานสุดยิ่งใหญ่ประจำปี Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบหก วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า สยามพารากอนที่เดิมนะครับ งานนี้ผมไปเกือบทุกปีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปีนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่ผมคงไม่ได้ไปร่วมงานนะครับ เนื่องจากว่าผมติดภารกิจไปไต้หวันนะครับ ก็ไปตั้งแต่วันที่ แปด และกว่าจะกลับก็ สิบสอง นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานนะฮะก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปนะครับสำหรับคนที่อยากได้สินค้าของ xcrosz นะครับที่งานก็ยังมีขายเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกของ xcrosz นะฮะ หรือว่ากระเป๋าสุดเท่ลิขสิทธิ์แท้จาก Online Station สมุดลาย xcrosz และอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มพวงกุญแจเสื้อโปสการ์ดและ mini stand นะครับไปหาซื้อกันได้ที่บูธ Online Station ข้างเวทีกลางนะครับ และพิเศษมากกว่านั้นครับ เข็มกลัด Caster Limited Edition นะครับ มีทั้งหมด สิบสาม ลายให้สะสมครับ หน้าซองเนี่ยก็จะไม่มีบอกนะครับว่าคุณจะได้ลายไหน ใครอยากได้ลายไหนเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันเองที่งานนะครับ คือสินค้าของ xcrosz นะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ เข้าไปดูได้ที่เพจ โอ เอส Shop ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเข็มกลัดเนี่ยจะไม่มีขายออนไลน์นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบสุ่มนะ คุณก็ต้องไปสุ่มที่งาน Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบหก เอาเองนะครับผม และพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับกิจกรรมสุดพิเศษ Meet and Greet with Caster Presented by Logitech ที่เพื่อนๆจะได้ร่วมสนุกกับเหล่า caster มากกว่า สามสิบ ชีวิตหมุนเวียนกันขึ้นเวทีนะครับ มีทั้งโชว์และ Battle Game นะฮะ อย่างใกล้ชิดที่เวทีกลางครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบ โมงถึงบ่ายสองนะฮะ ก็มาเจอกันได้ที่เวทีกลางนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ xcrosz ไม่ได้ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเรายังได้เจอ caster คนอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเวลาบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะฮะมาร่วมทำบุญประมูลสินค้า ไอ ที และ gaming gear กับพวกเราด้วยนะครับ โดยรายได้ทั้งหมดจากการประมูลเนี่ยก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับ ใครที่ชื่นชอบการประมูลแถมยังได้บุญอีกเนี่ยก็ลองเข้ากิจกรรมกันได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าผมไม่ได้ไปร่วมงานนะครับ ก็สามารถหาซื้อสินค้า xcrosz ได้เหมือนเดิมนะครับที่บูธ Online Station นะครับผมอย่าลืมนะครับ งาน Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบหก วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม งานเริ่มตั้งแต่ สิบ โมงเป็นต้นไปที่ Royal Paragon ชั้น ห้า สยามพารากอน ฝากเที่ยวด้วยนะครับ xcrosz ไม่ได้ไป ขอให้สนุกกันทุกคนนะครับ